รีวิวรถครับ
เอาดิสวัสดีครับ
ไอ้ครับ
วันนี้ทำอะไรครับ
รีวิวรถครับ
เฮ้ยวันนี้มาเลยรีวิวรถ ไหนอะรถอยู่ไหนอะไหนรถอยู่ไหนอะ
พูดนะ
ให้ดูดิเดี๋ยวมาดูดิไหนรถ
นั่นเลย
ให้เขาดูหน่อย นี่ครับเวป้า รุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับนี่ โอ้ สวยมากเลยครับ เป็นรุ่นเวป้า แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-get นะครับนี่ ยี่สิบห้า i-get ตรงนี้
เอาท่าตรงนี้ป่ะ
นี่
เอาไปท่าตรงนี้อ่ะ
นี่ครับความรูปทรงตัวนะครับมันก็จะเป็นแบบ รถแบบเวป้ารุ่นแบบแรกๆก่อนๆนะครับนี่ทรงแบบแรกรุ่นก่อน นี่ตัวตัวถังครับตัวถังรถเนี่ย ตัวถังเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบเหล็กเหล็กทั้งคันเลยนะเนี่ยเป็นเหล็กโครงเหล็กนี่นี่ก็นี่ก็เป็นโครงเหล็กนี่ โครงเหล็ก มาดูแบบล้อกันนี่ นะครับ ล้อมันก็จะเป็นแบบ สวงสวยนะครับเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กก้านสวยนะครับนี่ โช้คก็เป็นแบบสไตล์แบบมันก็เป็นแบบ โช้คโช้คเดี่ยวนะโช้คหน้าโช้คเดี่ยวนะครับเนี่ยมาเป็นแบบ มันก็อินสไตล์เดิมๆเก่าๆนะครับนี่โช้คเดี่ยวโช้คหน้าเดี่ยวนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จากที่วีโช้คไปเสร็จแล้วเนี่ยก็มาแบบ หน้าปัดนะจะเป็นพวกดิจิตอลนะครับนี่เปิดเปิดดู เห็นปะดิจิตอลให้หัวฉีดครับมีเครื่องหัวฉีดแล้วก็ รูป เติมน้ำมันนะครับนี่ให้รอให้หัวฉีดดับก่อนแล้วก็สตาร์ทรถได้นะครับนี่มีเกจมันอัตโนมัติบอกแล้วก็กิโลเป็น วันนี้ห้าโมงสี่สิบสี่นะครับนี่มีเวลาบอกด้วย นี่ความพิเศษของคันนี้นะครับนี่ ไฟหน้าก็เป็นพวก แอล อี ดี นะครับนี่ มันก็จะไม่ร้อนนะมันจะไม่ร้อนเลยอ่ะขี่นานๆจะไม่ร้อนมันจะไม่ร้อนอุ่นๆนี่มีไฟสูงไฟต่ำครับนี่เป็นพวก แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำนี่ครับอืม กระจกครับนี่กระจกนี้เขาทำให้มีราคาดูแพงครับนี่มา มีอังกฤษบอกด้วยภาษาอังกฤษครับนี่ เป็นแบบสไตล์อิตาเลียนนะครับคันนี้ครับ รูปทรง แล้วก็มีแบบพวกไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้ครับนี่มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีแต่ นี่ที่ปุ่ม สตาร์ทเครื่องแล้วก็มีโหมด โหมดเราก็ปรับเป็นไอ้นี่ได้เห็นปะ นี่เนี่ยมาตรงกิโลครับเนี่ยครับ เป็น trip A trip B ครับนี่ นี่ดูครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแบบ ที่เราไว้ใส่ของได้นี่ที่เปิดกดเข้าไปครับที่ใช้แบบ เอากุญแจกดเข้าไปนะครับให้มันดึงออกมาดึงออกมานะครับนี่
เอ้ยใช่
เอาไว้ใส่ของใส่แบบโทรศัพท์พวกสายชาร์จแบตได้นะครับนี่ มี นี่สายชาร์จแบตนี่ครับรู ยู เอส บี ครับเสียบ ถ้าไปไกลไหนแบตหมดเราก็เสียบตรงนี้นะครับรูนะเสียบให้การขับขี่รถได้ เดี๋ยวป๋ามาเปิดเบาะใต้เบาะดูกันครับนี่
นี่ได้
นี่ใต้เบาะ ใต้เบาะนี่ก็มีให้มีแบบให้มาครับนี่อุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์รถนะอุปกรณ์ซ่อมรถมีไข ที่แชก แล้วก็ไอ้ไขหัวเทียน มีแค่นี้ครับสามอย่าง นี่ แล้วก็
นี่ห้าไปแล้ว
นี่ถังน้ำมันครับถังน้ำมัน นี่เติมเฉพาะเก้าสิบห้านะครับเบนซินเก้าสิบห้าหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านี่ก็เป็นแบบพวกแบตนี่ก็ เป็นแบตนะครับนี่ไว้แบตแบตรถ
ป๊าป๊า
ยูบ็อกเนี่ยครับเราก็ทอดได้นะนี่บล็อกก็กว้างขวางครับกว้างขวางอยู่ใส่หมวกใส่พวก เสื้อผ้าเราไปไหนครับไปขี่รถไป ทำที่อื่น ไปเที่ยวครับเอาของไว้ใต้เบาะรถได้สบายครับ นี่ นี่ยูบ็อกนี้ก็ถอดได้นะถอดได้นี่ ดูภายใน นี่ครับ ข้างในก็เป็นพวกโครงเหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ยแบบนี่เครื่อง ข้างในก็เป็นพวกโครงเหล็กทั้งนั้นเลย สำหรับนี้เราไว้ไว้เป่าพวกฝุ่นพวกไปไกลๆมีฝุ่นเยอะๆ เรามีพวกได เป่าผมหรืออะไรก็ได้ครับเป่าให้มันสักหน่อยหนึ่งให้มันดูแบบสะอาดหน่อย นี่ครับป้าก็เพิ่งจะไปติดสติ๊กเกอร์ข้างหลังรถมา เพิ่งไปติดมาเหมือนกันซื้อมาติดแปะเอง ถ้าใครมีคำแนะนำครับให้แบบป๋าแบบไปแต่งแบบ แบบไหนทรงไหน คำไหนที่แบบแบบป๋าชอบว่าจะเอามา ใส่คันนี้แล้วกัน แต่ป๋าทิ้ง เฟซบุ๊ก ไว้ให้ป้าป๋า เดี๋ยวป๋าทิ้ง เฟซบุ๊ก ไว้ให้ก็ได้ ไปข้างล่างกันแหละ แล้วก็ทักแชทมาส่วนตัวของป้าป๋าก็ได้ให้ป้าป๋าทำแบบงู้นอย่างเงี้ยครับ ป๋าก็จะเอาคันนี้ครับไปแต่ง คำไหนแบบอยากป้าป๋าอยากใส่อย่างงู้นนี้ก็จะ ใส่ให้ดูนะครับมารีวิวอีกรอบหนึ่ง นี่ครับตรงนี้ป้าก็ใส่เห็นปะใส่สองข้างเลยเห็นปะ ครับป้าคำนี้ครับเหมาะสำหรับป้าป๋านะเอาน้องอาชีไปส่งโรงเรียนในตลาด ขี่ไปทำงานในเมืองในกรุงเทพเงี้ยครับเหมาะครับมัน การมัฒนะดีครับ การเบรกเนี่ยเบรกแบบ ครับ เพราะว่ามันเหมาะกับ มันพอดีกับมือครับ มันสมดุลเบรกครับเนี่ยครับ การเบรก พอดีกับมืออะไรเงี้ยครับ คันนี้บอกว่า เวฟป้าตอบโจทย์นะครับ นี่ นี่เก็บอินเสิร์ตรูปสวยๆให้ดูครับ
แล้วมีล้อหมดด้วย
นี่เสียง ใช่ นี่ครับ ดู ทำไมทำป๊าว่าทำไมถึงต้องตั้งขาตั้งคู่ ป๊าไม่กล้าตั้งขาตั้ง เดี่ยวนะครับ มันอันตรายมันล้มง่ายครับ นี่เราก็อยู่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับวันนี้เราก็รีวิวรถเวฟป้าของเราครับเวฟป้า Lx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-get นะครับ ถ้ามารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงตอบโจทย์ไหมสำหรับป๊าป๊าว่าตอบโจทย์ครับ การพาน้อง
ป้าไม่พาชีไปฮีตอ่ะ
ต้องพาน้องอาชีพไปโรงเรียนในตลาดนะครับว่าคันนี้ตอบโจทย์ ให้คล่องแคล่วครับ นี่เราก็รีวิวเรียบร้อยนะ ใครจะมีคำแนะนำให้ป๊าป๊าเนี่ยใครจะให้ป๊าป๊าไปเอาคันนี้พาน้องอาชีไป
มา ป้าของเล่น ไปโรงเรียน
ใช่ไปทำอะไรอ่ะไปถ่ายคลิป
ใส่ชีรถ
ข้างนอกไป ตั้งแคมป์ที่ไหนครับ
ป๊าป๊าไหนของเล่น
ก็ติดตามน้องอาชีหน่อยครับก็ติดตามให้หน่อย ก็ติดตามให้น้องอาชีเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะ
กดกีฬาด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่กดให้น้องอาชีด้วยนะ น้องอาชีจะพาไปแบบไปตั้งแคมป์กับน้องเฟสคนหนึ่งใช่ป่ะเขาพาน้องเฟสไปด้วย เอาไปตั้งแคมป์ไปทำแบบทอดลูกชิ้นกินย่างลูกชิ้นกินแบบ
ไอ้สิ อุ้ยอยากทำมั่งอ่ะ
ข้างทางก็ได้นะ ใครอยากดูติดตามไว้พาเวฟป้าน้องชีน้องเฟสไปด้วย
อุ้ยอยากทำ
ไปกันสามคนเลยรถคันหนึ่ง
โอ้โห
ดีไหม
พี่
ใช่
ให้เฟยไปด้วยนะ
ใช่ต้อง ก็ติดตามให้น้องชีนะครับแล้วเรามีกำลังใจในการที่ในการทำคลิปต่อไปนะ
ให้เฟยขี่รถนี้นะให้ให้
ใช่น้องเฟซไปด้วย
ให้ให้น้องเฟยไปโรงเรียนด้วยให้ให้ให้ป๊าป๊าไปด้วยให้ชีไป
อาจจะมีเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเร็วๆเร็วๆนี้แหละ อาจจะมีแบบคลิปเร็วๆนี้ไปตั้งแบบริมคลองไปแบบ นั่งกินอะไรครับ รู้ป่ะ ครับอย่าลืมกดติดตามให้น้องชีนะครับเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
จนกินแล้วดูโดนนี้ด้วยนะ
ใช่สวัสดีครับมาเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย นี่เรามีเพิ่มเติมเลยจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งตัดเต็มครับคนนี้